สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคนนะครับ พาทุกคนนะครับมาอยู่ที่แปลงปลูกบวบหอมนะครับ พื้นที่ก็ประมาณหนึ่งไร่นะครับ ตรงนี้บวบหอมนะครับ ผมเก็บเมล็ดพันธุ์ เองนะครับ ซึ่งลดต้นทุนในการปลูกไปได้เยอะนะครับ แล้วก็ อุปกรณ์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นไม้ไผ่หรือว่าเชือก ไนล่อนที่เราสานด้านบนนะครับ ก็เป็น ชุดเก่านะครับ ที่ผมใช้กับถั่วพูนะครับ ก็เลยไม่ได้ลงทุนเลยนะครับ ตรงนี้แค่ซื้อเชือกไนล่อนนะครับ เบอร์เล็ก ก็ม้วนละสามสิบห้าบาทนะครับ ประมาณสองม้วนแค่นี้เองนะครับ ผมไม่ได้ใช้ตะข่ายนะครับ ขึงให้กับบวบนะครับ ผมใช้ เชือกไนล่อนนะครับ เส้นเล็กแบบนี้นะครับ เพื่อให้บวบนะครับ ได้ไต่ขึ้นค้างนะครับ นี่นะครับ ก็จะได้ลักษณะประมาณนี้ พื้นที่ตรงนี้นะครับ ลดต้นทุนไปได้เยอะนะครับ ลงทุนแค่นี้เองนะครับ นี่นะครับ พื้นที่หนึ่งไร่ ก็ลดต้นทุนการซื้อตะข่ายไปได้เยอะนะครับ ผมใช้ เชือก ไนล่อนเบอร์เล็กนะครับ ลักษณะประมาณนี้ นี่นะครับ เดี๋ยวพอบวบขึ้น ค้างด้านบนนะครับ เขาจะแตกแขนงแล้วก็ จะเลื้อยพันค้างด้านบนนะครับ ที่เรา ใช้เชือกไนล่อนนะครับ สานเอาไว้นะครับ นี่นะครับ ก็จะได้ลักษณะประมาณนี้นะครับ สำหรับ ตรงนี้นะครับ ลงทุนไปแค่หลักร้อยนะครับ นี่นะครับ การเก็บเมล็ดพันธุ์เองนะครับ ถือว่า ดีนะครับ ลดต้นทุนไปได้เยอะนะครับ ช่วยในเรื่องการซื้อเม็ดพันธุ์ไปได้เยอะนะครับ นี่นะครับ เราก็ทำการตีหลุมเช่นเคยนะครับ ลักษณะเดียวกัน คือทุกๆอย่างนะครับ ที่เราปลูกนะครับ เราก็จะทำการตีหลุมแบบนี้เช่นกันนะครับ แล้วก็ใส่ปุ๋ย แบบนี้นะครับ ตอนนี้นะครับแขนงเขายัง ไม่ค่อยแตกนะครับ เขาจะ ไปแตกแขนงด้านบนนะครับ เมื่อยอดเขาถึงค้าง ด้านบนนะครับ เขาจะแตกแขนงเยอะมากนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ ในโซนตรงนี้นี่นะครับ พอขึ้นด้านบนนะครับ เขาจะแตกแขนงออกมาเยอะนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ ยอดเขาจะใหญ่ๆนะครับ นี่นะครับ ลักษณะประมาณนี้เลย เขาจะแตกเยอะ นี่นะครับ ก็แบบนี้เลยนะครับ ทำเกษตรนะครับทำยังไงก็ได้นะครับให้ลดต้นทุน ให้ ลดการลงทุน ให้มากที่สุดนะครับ แล้วเราจะได้กำไรเยอะนะครับในพื้นที่สามไร่ตรงนี้นะครับ รอบนี้ เราลงทุนไปแค่หลักพันนะครับ ไม่ว่าจะเป็น บวบหอมนะครับเป็นถั่วฝักยาวเป็น ถั่วพูนะครับตอนนี้นะครับผมลงทุนไปแค่ สามพันห้าร้อย นะครับ ในพื้นที่ตรงนี้นะครับ จากรอบแรกนะครับลงทุนหลักหมื่นนะครับ แต่รอบสองนะครับเราใช้อุปกรณ์เดิมนะครับ แล้วก็ใช้เชือกที่เหลือ จาก การปลูกถั่วพูรอบก่อนนะครับเอามาประติดประต่อและก็ ทำตรงนี้นะครับ จำนวนสามไร่ลงทุนแค่หลักพันนะครับ เราจะได้กำไรเยอะนะครับถ้าเราลงทุนน้อยในรอบแรกเราลงทุนไปเยอะนะครับกำไรเราได้กลับมา นิดหน่อยนะครับไม่เยอะแต่รอบนี้ผมคิดว่า เราลงทุนแค่นี้นะครับเราจะได้กำไรเยอะนี่นะครับ ในพื้นที่โซนนู้นนะครับที่ผมเคยถ่ายให้ดูนะครับที่ปัจจุบันตอนนี้ เราเก็บผลผลิตอยู่นะครับบวบหอม ก็มีรายได้เข้านะครับจากบวบหอมนะครับพื้นที่ตรงนี้ นี่นะครับ ถือว่าดกอยู่นะครับ ก็ทุกวันนี้ก็ยังเก็บผลผลิตอยู่นะครับ นี่นะครับพื้นที่ตรงนี้นะครับ ยังเก็บผลผลิตอยู่นะครับวันนี้ก็ยังเก็บอยู่นะครับดู อ่า นี่นะครับ ดูนะครับเขาออกมา นี่นะครับ นี่นะฮะ ถือว่าดกครับ ก็ป้องกันแมลงวันทองนะครับให้ได้ แล้วเราจะได้ ผลผลิตเยอะนะครับนี่นะครับ ตรงนี้เราปลูกก่อนนะครับ หลังจากนั้นเราก็ จะเปลี่ยนมาปลูกในโซนนี้นะครับนี่นะครับ ก็สำหรับบวบนะครับ ลงทุนไปหลักร้อยนะครับ เราลดต้นทุนทุกอย่างนะครับให้น้อยที่สุดนะครับนี่นะครับ ก็พาทุกคนมาดูนะครับในการ ปลูกบวบให้ลดต้นทุน แล้วก็ทำยังไงนะครับ ให้บวบได้เจริญเติบโตได้ดีนะครับ นี่นะครับบางท่านก็อาจจะใช้ตะข่ายนะครับในการขึงให้บวบเลื้อยขึ้น ค้างนะครับแต่สำหรับผมผมใช้เชือกไนล่อนแบบนี้นะครับ ให้บวบได้เลื้อยขึ้นค้างนะครับ เราก็ลดต้นทุนไปด้วยนะครับนี่นะครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ พาทุกคนมาดูบวบหอมนะครับ ที่ทางสวนปลูกนะครับ แล้วก็ ลดต้นทุนในการซื้อตะข่าย แล้วก็อุปกรณ์ต่างๆ ที่ทางสวนเอากลับมาใช้ ให้เกิดประโยชน์มากที่สุดนะครับ นี่นะครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้ครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ